บู๊ยพี่น้อง
เป็นจุ่มเลยจ้ะ
เป็นเงาเป็นกอครับ
ผึ้งดำจ้ะนี่
โอ้ยเนาะ
เป็นจุ่มเลยจ้ะพี่น้อง เอาดอกใหญ่ปะเนาะ
บ่แม่นจูมนะบานแล้วเนาะแต่บานงามครับ
บานแข็งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ
สองจูมครับ
แพ็คคู่งามๆเลยจ้ะนี่ สวัสดีจ้า มาพบๆกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง พาเข้าป่าเลาะหาเก็บเห็ดจ้า ไปลุ้นเบิ่งจ้าสิได้เห็ดหยังแหน่จ้า ไปเลยจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านเข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับก็มาพบพ้อกันคือเก่าครับมื้อนี้ ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าคือเก่าครับ เลาะหาเก็บเห็ดครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิหมานส่ำใดครับพี่น้อง มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ครับวันที่สิบสามเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มื้อนี้ก็อยู่ไม้ป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลในคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ ลุ้นติดตามรับชมเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานมีเห็ดหยังให้เก็บครับ ช่วงนี้เพิ่นก็ถอยแน่แล้วครับเห็ดก็เป็นเห็ดเล็มครับหม้องละดอกสองดอกครับเห็ดผึ้ง ก็ยังทันมีเห็ดหยังออกใหม่ครับพี่น้อง เป็นเห็ดห่างอยู่ครับช่วงนี้ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องสิหมานเต็มตาบ่ครับ เมื่อวานนี้ก็เอาจนว่าครับพี่น้องซ้ำสิเต็มตาครับ มื้อนี้ก็ลุ้นเบิ่งนำกันครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดออกแต่เช้าครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับช่วงนี้ก็ฝนหยุดตกครับ เมื่อวานก็บ่ตกครับมื้อนี้ก็แดดออกอยู่ครับ ก็ต้องรอเบิ่งครับว่าเห็ดหยังสิเกิดต่อไปครับพี่น้องสิเป็นเห็ดหยังครับ ช่วงนี้ก็เป็นเห็ดเล็มไปก่อนครับพี่น้องหาเลาะเล็มมื้อละดอกสองดอกไปครับ ไปครับลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ ผึ้งดำจุ่มแรกครับ
อืม เป็นจุ่มเลยจ้ะพี่น้อง เอาดอกใหญ่ปะเนาะ
สองดอกหน่อย สิบจงไว้เนาะ
จ้ะ
ให้เพิ่นใหญ่อีกครับ เห็ดปวกดอกเดียวครับ
งามอยู่เนาะ
ผึ้งขาลายครับ ผึ้งขาลายอีกครับ
ขาเรียวเนาะโอ้ย
สองจูมครับ บ่แม่นจูมนะบานแล้วเนาะแต่บานงามครับ
บานแข็งจ้ะ บานงามจ้ะนี่ นี่จ้ะ
ก่อเหลืองครับ
ดอกใหญ่เนาะ
ดำครับ
ผึ้งดำจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ ห่างๆเนาะมื้อนี้
สองจูมครับ
แพ็คคู่งามๆเลยจ้ะนี่ อีกสองจูมจ้ะ ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
พี่สักหน่อยดอกหนึ่ง
มันจะขาเพิ่นเนาะ จ้ะ สองบ่ หนึ่งสองดอก
ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะ
มองละดอกสองดอกครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เพิ่นถอยเนาะ
จ้ะ จูมกำลังงามจ้ะ ก่อเหลืองจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
อุ้ยดอก
ดอกหนาดอกใหญ่เนาะ
จ้ะ หน้าแลจ้ะ
ผึ้งขมิ้นครับ นะครับ
นี่ดอก
ตัวใหญ่ๆเนาะ มาออกดีอยู่ในป่าครับ กอแดงครับ
ผึ้งขมิ้นจ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับ นาแลครับ นาแลก็คือสิเริ่มห่างเนาะ เพราะว่าออกมาหลายมือครับ
จ้ะ
แต่ว่าก็ออกเป็นบางโซนครับ บางหม้อง ผึ้งน้ำอ้อยครับ
น้ำอ้อยจ้ะ
ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าครับ นี่ก็เลาะมาสองสามไม้แล้วครับ เข้าสองสามดอน ดอนละ สี่ห้าดอกครับ เลาะเติมๆกันไปเรื่อยครับ หลายๆไม้ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดก็ เริ่มห่างครับ ต้องรอเบิ่งว่า เห็ดสิเกิดใหม่ช่วงใดครับ ฝนกำลังหยุดตกกำลังมีแดดออกมาเมื่อวานกับมื้อนี้ครับ ก่อนก่อนหน้าหั้นก็ฟ้าครึ้มครับ กอแดงครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ
ผึ้งดำครับ โอ้ยพี่น้อง
เป็นจุ่มเลยจ้ะ
เป็นเงาเป็นกอครับ
ผึ้งดำจ้ะนี่
โอ้ยเนาะ
ถ้าเพิ่นได้ใหญ่เนาะ บ่ใหญ่จ้ะพี่น้องอยู่นี่
จงไว้ก็บ่ยังเนาะ
เกลี่ยตลอดเลย
หน้าแลครับ
งามเนาะ โอ้ยขาเป็นขา
กอแดงอีกครับ
อู้ยงามแฮง
ย่างไปได้ดอกหนึ่งเนาะย่างกลับมามาพ้ออีกดอกหนึ่งครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานกับสาวก้อยครับ นี่ก็เลาะหาทั่วเบิดทุกหม้องทุกหมายแล้วครับ เห็ดมื้อนี้ก็ ห่างกว่าเก่าครับพี่น้อง สามสี่ย่างหาเห็นก็เอาจนว่าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานกันครับมื้อนี้ นี่ครับผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็ ถือว่ายังได้ยังหมานอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หลักๆก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายครับมื้อนี้
ผึ้งดำได้บ่หลายเนาะ
ผึ้งดำได้บ่หลายปานใดครับเมื่อวานได้หลายเติบเนาะ
จ้ะ
ไปเบิ่งหม้องเก่าเก็บเมื่อวานนี่ก็เบิดครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีแต่ดอกใหญ่แล้ว เก็บไปแล้วก็เบิดเนาะ นี่ก็ไปพ้อหมู่ใหม่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็หม้องละดอกสองดอกครับ เห็ดผึ้งขาลายมื้อนี้ก็ได้หลายเติบครับ ทางนี้เป็นเห็ดดินเนาะเห็ดกอเห็ดนาแลครับ เห็ดกอเหลืองครับ ก็ยังถือว่าหมานครับพี่น้องในช่วงเห็ดเพิ่น เริ่มห่างเริ่มวายครับก็มีได้เก็บเรื่อยๆครับพี่น้องแต่ว่าบ่หลายครับ หม้องละดอกสองดอกไปครับพี่น้อง เดี๋ยวให้สาวก้อยเก็บใส่กระตาปิดคลิปกลับบ้านครับ เอาละครับก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับมาเบิ่งยอดได้ยอดหมานกันครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องผลงานที่เราได้มื้อนี้ก็เกือบเต็มตาอยู่เนาะเห็ดเพิ่นก็ห่างก็วายลงกว่าเก่าจ้ะก็ได้เป็นหลากหลายเห็ดอยู่จ้ะพี่น้องอย่างละนิดละหน่อยจ้ะก็เป็นเห็ดผึ้งรวมคือเก่าจ้ะ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยผึ้งขมิ้นเนาะผึ้งดำผึ้งขาลายจ้ะเห็ดกอก็ได้บ่หลายดอกจ้ะพี่น้อง ก็ยังมีดอกงามดอกอันนี้อยู่จ้ะก็เกิดไปเรื่อยๆค่ะห่างๆจ้ะพี่น้องออกบ่ทันหลายบ่ทันคักพี่น้องต้องรอเบิ่งจ้ะพี่น้องว่าเห็ดหยังเพิ่นสิเกิดใหม่จ้ะเพราะว่าแดดเพิ่นก็เริ่มมีแล้วเนาะ ช่วงว่างหันเพิ่นครึ้มจ้ะพี่น้องบ่ค่อยมีแดดนี่เริ่มเริ่มมีแดดมาแล้วจ้ะ รอเบิ่งจักสองสามมื้อจ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปสอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปนี้เดินทางกลับบ้านก่อนจ้าค่อยพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับการเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ยังถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เต็มตาแฮงปานใดครับ เกือบเต็มครับพี่น้อง เห็ดช่วงนี้ก็เริ่มถอยห่างแฮงกว่าเก่าครับ สามสี่หาเห็นก็เอาจนว่าครับ เข้าหลายหม้องหลายไม้ครับพี่น้องสามสิได้ ก็ยังถือว่าหมานอยู่ครับ ช่วงนี้ก็บ่ปานใดครับเห็ด เอาละครับสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจบคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ใหม่ครับพี่น้องว่าจะไปหาอยู่หากินทางใดครับ สำหรับคลิปมื้อนี้เดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ สวัสดีครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากได้เห็ดไปแกงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับพี่น้องเป็นเห็ดผึ้งรวมครับหลักๆ ช่วงนี้ก็สิประมาณนี้ครับเห็ด เป็นผึ้งรวมๆครับ เห็ดผึ้งดำผึ้งขาลายแน่ครับผึ้งน้ำอ้อย แล้วแต่สิได้แต่ละมื้อครับ ตอนนี้ก็ยังมีว่างอยู่หลายโลอยู่ครับพี่น้องยังว่างอยู่ พ่อแม่พี่น้องอยากได้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ช่องทางการติดต่อก็เสียไว้อยู่ใต้คลิปแล้วครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็เดินทางกลับบ้านครับ สวัสดีครับ